เอาครับผม สวัสดี FC แฟนช่อง มหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะ เอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางปู่507ครับผมเนาะพี่น้องเนาะ มาตามแนวทางงวดที่ผ่านมาปู่รับประกันพันล้านเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือวิ่ง 6 เม็ดเดียว เนาะ แต่ว่าปู่จับคู่ให้ 69 ครับ เนาะ ออก 66 พี่น้อง เอางวดนี้ มาตามแนวทางแล้ว สิเป็นจังใดรอติดตามรับชมรับฟัง เนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟัง แนวทางต่องวดด้วยกัน สำหรับแนวทางปู่507 งวดนี้ งวดประจำวันที่ 16 นี้พี่น้อง รอติดตามคลิปนี้จะได้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง ไปรับชมกันครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนครับผม
ค่ะ
เอามื้อนี้มาแล้วพี่น้อง มาตามแนวทางปู่507 ด้วยกัน เนาะ เลขเชือก
เชือก เราบ่ให้เฮ็ดแล้ว
ฮะ
เราย้ายใจป้อนเราบ่ให้เฮ็ด
โอ้
เราเป็นผู้บอกเอง
โอ้ ครับผม ก็คือ เลขเชือกงวดนี้ไม่มี
เลขเชือกกันบอกไปก็พากันตีบ่ถืกดอกแล้วว่า
โอ้ แต่ว่าเลขสูตรปู่
แตก
ปู่ว่า วิ่ง 6 เด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่มี 6 บ่ได้เงินว่าซั่น เข้าชุดเลขวิ่งปู่ ปู่จับคู่ให้ เฉียดฉิวแล้วปู่เนาะ
แม่น
ให้ 69
69
บ่ได้เขียนกลับหัว 99 หกอีหลี
บ่ได้กลับหัว 9966 นะ
เนาะ
ครับผม
เอาฟังเอาพี่น้องรอบนี้
เอาสำหรับงวดประจำวันที่ 16
มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
อันนี้
ทางช่องมาแล้ว แต่ว่าปู่สิมาไปเลข
<laughs> ฝันแต่ต่องวดพุ่นล่ะ
โอ้ ปู่นิมิต
แม่น
โอ้ งวดนี้ปู่นิมิต
แม่น
โอ้ ว่าจังไหนเนี่ยล่ะ
อันนั้น ฝันว่าไปหาเรา
หาไผล่ะ
ไปหาอันผู้เฒ่า มีผู้เฒ่าสามคนนะ ฝันผู้เฒ่าสามคน แล้วก็ผู้อันเสือกนี่ล่ะ
หืม
ผู้เสือกผู้หนึ่ง แล้วก็มีผู้ชายอีกผู้หนึ่ง นั่นผู้ชายก็อยู่หลายแล้ว แต่ว่าผู้เสือกยังหนุ่มๆอยู่
โอ้ ผู้ไปฝันไปเห็นเพิ่น
เออ ก็ไปหา ว่าเรียกมันบ่เข้าก็เลยว่าไป
เอา
บาดนี้อันไปฮอดแล้วบาดนี้ยายอันเฒ่าๆนะ ยายเฒ่าเลย
ในฝันมันว่าปู่นี่
แม่น
ว้าย
บาดนี้ไปแล้ว เราเฮ็ดหน้าใหญ่ๆออกมานะ มาหลอกนะ
เฮ็ดหัวโต
หัวโตๆ หน้าขาวๆออกหลอก
<laughs>
ผมปึกซึกซะแล้ว
โอ้ คือ
พอดีก็ออกมาก็เลย บาดนี้ปู่เลยว่าโอ้ยพอดีละยายซั่นดอกขอเลขซั่นดอก
เออมาเห็นแล้วเจ้
มาเห็นแล้วขอเลขเลยว่ะ
โอ้
บาดนี้ผู้ชายผู้อัน เสือกนี่ล่ะ
ผู้เจ้าของเสือกนี่
แม่นที่ผูกคอตายเนี่ย
เออ
โอ้ย มีผู้เดียวนี่เด้อบ่ย้านผีว่าซั่น
โอ้เฮ็ดหลอกปานใดก็บ่ย้านติ
เอ้า เออปู่เลยว่าเอ้าย้านจังได๋ตายไปก็จะเป็นคือกันตัวว่ะเป็นผีคือกันตัวว่ะ
อืม
พอดีละขอเลขกันดอก
โอ้
บาดนี้พอดีว่า เพิ่นนั่น เขียนให้หกตัวเนาะ เพิ่นเขียนให้หกตัวผู้แรกนะมีผู้หญิงสามคนที่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้หญิงสามคน
แม่น
อ่า
ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสอง
แม่น
หญิงสามชายสองพี่น้อง โอ้ที่หลายแท้ ไปอยู่กลุ่มเดียวกันเลยบ่ปู่
แม่นนั่งอยู่ตะแคร่แบบไม้ไผ่แบบนี้ล่ะ
อืม ผู้ผูกคอตายก็ไปอยู่นำเขาเจ้า
แม่นอยู่นำ
โอ้
บาดเนี่ย อันนั้นผู้ว่าโอ้ย หกตัวมันสิ อันซื้อหาซื้อได้บ่ได้แล้วว่า
อืม
บ่อยากรวยติว่าซั่นหัวอยากรวยอยู่แล้วว่ะ
อ่า บ่อยากรวยติว่าติ
เออ อยากรวยอยู่แล้วมันสิหาซื้อได้บ่ซั่นดอกต้องหกตัว
อืม
เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวเขาก็มาขายให้ว่าซั่น
เดี๋ยวเขาก็มาขาย
เดี๋ยวเขาก็เขามาขายให้ว่าซั่น
มาฮอดวัดพี่
แม่นเพิ่นว่าเดี๋ยวเขาก็เขามาขายให้แล้วว่า เพราะว่าปู่โอ้ยสิไปหาซื้อซอยเลขหกตัวมันสิซื้อได้บ่
อืม
บ่ต้องไปหายากเขาจะว่า
เออบัดนี้ผู้เฒ่าผู้นั้นแล้วว่า เดี๋ยวเขาก็เขามาขายให้แล้วว่า
อืมโอ้เราสิจังซี่
เลขหกตัว บาดนี้หันยายหนึ่งผู้นั่งอยู่นำกันล่ะ
ค่ะ
เลยบอกเลขล่าง
เลขล่างสองตัว
แม่นอันนี้เราบ่บอกล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนเด้อแล้วว่า
อืม
บอกเขาว่าเป็นล่างพร้อม
แม่นเราก็บ่กลับพร้อม เราบอกเราเน้นอย่างเดียวเลย
เอาพูด
ซื้อเราอันซื้อแม่พร
อืม
ผู้บอกสองตัวนี่ซื้อเราน่ะเราว่าจำไว้เด้อว่าซั่นแม่ซื้อพร
แม่ชื่อพร
แม่พรเด้อว่าซั่น
เอ้า พร
แต่ว่าปู่ถามหาเบิดแล้วคนในบ้านนี่บ่มีผู้ใดซื้อพร บ้านนี้ซุมแม่ว่าเขาเจ้าว่าโอ้ยมันก็คนมันก็หลายบ้านเนาะว่าซั่นเอามาฝังอยู่นี่ว่าซั่น
อืม โอ้แต่สมัยตะกี้
แม่น
คือหม่องศูนย์รวมเลย
เนี่ยศูนย์รวม
ปราสาทนี่นี่
แม่นสามบ้าน
โอ้เขาเจ้าแต่สมัยเขาเจ้ามาฝังมาเผาอยู่นี่หมด
เออมาฝังมาเผาอยู่นี่เบิด ก็สิบ้านอื่นก็อาจสิมีอยู่นั่นละว่าซั่น
โอ้ อ่า
แต่ว่าอยู่บ้านนี่ถามผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าบ่มีนะว่าซั่น
เราประกาศเลยว่าเราซื้อพร
เราซื้อแม่พรเด้อว่าซั่นเราก็ย้ำย้อน
โอ้
จำไว้ได้ล่ะซื้อแม่พรเด้อเราว่า
โอ้ผีแม่พร
แม่น
อืม
บ้านนี่
อ่า
ผู้หนึ่งหั่นเพราะว่าเรานั่งอยู่นำกันสามคนเด้
ครับ
ค่ะ
ผู้หนึ่งเลยว่าห้วย คือสิไปบอกตรงแท้มันผิดกฎ โลกวิญญาณดีว่าซั่น
เออ
ว่าผู้หนึ่งว่าบ่ให้บอกเลขตรงอะนะแต่ว่าเราบอกตรงเลย
ตรงเลย โอ้
แต่ว่าบ่ต้องกลับเด้อว่าซั่น ล่างอย่างเดียว ห้ามขึ้นบน
โอ้
ตรงไม่ต้องกลับ ล่างอย่างเดียว
แม่น นั่นตัววงกลมไว้
โอ้
ล่างอย่างเดียวเลย
คือผีแม่พร
เออ แม่พรเราบอก
มาให้ล่างอย่างเดียว
เออ ล่างอย่างเดียว
เน้นล่างด้วย ไม่ต้องกลับด้วย
แม่น บ่ต้องกลับ บ่ต้องเอาขึ้นบนแล้วว่ะ เอาล่างอย่างเดียว
พี่น้องเอ้ย
ล่างอย่างเดียว
เพิ่นบอกเป็นตัวเลย
บอกเป็นตัวเลย นั่นล่ะผู้ อีกผู้เฒ่าผู้หนึ่งเลยว่า ห้วย คือไปบอกตรงคักแท้ว่าซั่น มันผิดกฎอันโลกวิญญาณเด้ว่าซั่น ผู้เฒ่าผู้หนึ่งว่า
ครับ
บาดนี้อันว่าสิเอาเชือกแล้วว่าบ่ต้องเอาดอก นี่มันก็อยู่นี่ล่ะว่าซั่น ผู้ชายก็ยืนอยู่ใกล้ๆ กันนำเพิ่นล่ะ
เขาเจ้าเว้ากัน
โอ้
ผีเว้ากัน
ผีเว้ากัน
<laughs> ผีสู้กัน
เชือกก็บ่ต้องไปเอา
ว่า เดี๋ยวจะบอกเองแล้วว่า
เดี๋ยวสิบอกเอง
มันก็อยู่นี่ล่ะติ
มันอยู่นี่แล้วว่าซั่น เลี้ยวไปผู้ชายนั่นก็หนุ่มๆ อยู่นี่ล่ะ
ผู้เห็นน่ะ ผู้ฝันน่ะ
แม่นได้หั่น หนุ่มๆ อยู่ ก็ยืนอยู่นำเราหั่นน่ะ แกว่า โอ้ย ผู้ชายว่า มีผู้เดียวนี่แหล้วบ่ย้านผีว่าซั่น กูเลยว่า เอ้า สิไปย้านหยัง จังว่าตายไปก็สิเป็นผีคือกันเนาะซั่นเนาะ
มาย้านมาอยู่ในปราสาทแล้วติปู่
<laughs> นั่นล่ะ บัดนี้ มีผู้ เพิ่นเลยบอก ปู่เลยจด จดก็จดใส่ในอันนั้นเด้ ใส่ในกระดาษนี่ล่ะ
กระดาษแผ่นหน่อย
เออ ใส่ในกระดาษอันกล่องขนมเอลโซ เอลเซ่ เห็นไหม
โอ้ กล่องกระดาษนะ
เออ กล่องกระดาษ ในความฝันนี่สีก สีกมาก็มาเขียน บาดนี้กล่องกระดาษอันนั้นบัด ปู่บัดอันเอางุ้มไว้อยู่หม่องฝาบาตรน้อยๆ หั่น ฝาบาตรใส่เงินน่ะ
โอ้ กล่องก็มีอีหลี
แม่น กล่องก็มีอีหลี บาดนี้ก็เลย คือในความฝันนี่เขียนใส่ในกล่องหั่นล่ะ ในกล่องกระดาษ
ครับ
บาดนี้หูเมียขึ้นมา ปู่ก็เลยมาเขียนใส่หนังสือไว้ จดใส่หนังสือไว้ เลยคือพ้อเอากล่องกระดาษ งวกหน้างวกหลังกล่องกระดาษอยู่ไสน้อวะ ไปเหลียวเห็นอยู่เทิงอันฝาบาตรน้อยๆ ฮะ
โอ้
เอ้า มันคือในฝันแท้วะ บาดนี้เปิดกล่องกระดาษออกมา เลขตัวเดียวกันเลย ในกระดาษนะ เลขตัวเดียวกันเลย เลขนะ
เป็นรหัสของขนมบ่
บ่แม่นรหัสขนม ที่ปู่เขียนเบอร์โทรเขาเจ้าไว้หั่นนะ
โอ้
จักเบอร์โทรผู้ใด
ปู่ก็จักไปเขียนช่วงใด จัก จำบ่ได้
บ่ จำบ่ได้ จักเบอร์โทรไผ
แต่ว่าได้เขียนไว้ในหั่น
เออ เขียนไว้ในหั่นล่ะ เบอร์โทร
ในฝันเพิ่นไปฝันเกี่ยวกระดาษอันนั้น
เออ ว่าเขียนเลขใส่กระดาษอันนั้นไว้
ครับผม
ซั่นดี
โอ้
บัดหูเมียขึ้นมาก็เลยมาเขียนใส่หนังสือไว้ บัดตัวสามตัวท้ายมันน่ะคือกันเป๊ะ
โอ้ สามตัวท้ายคือกันเลย
แม่น สามตัวท้ายคือกันเลย บ่ผิดจักตัว เรียงตัวเดียวกันเลย เป๊ะเลย ว่า อ้าว บ่แม่นแม่นแล้วบ่เนาะบาดนี้วะ
ว่ามันฝันคือมันของแท้เนาะ
เออ มันฝันคือของแท้เนาะบาดนี้วะ
ไปยามเพิ่น <laughs> พี่น้อง
นี่แหละมันผิดสังเกตตัวนี้ล่ะ ว่าเอ้า พอดีตี 1 กว่าๆ ล่ะ สิตี 2 สะเดือดขึ้นมา ห่วย ลุกขึ้นมา มาเปิดไฟเขียนไว้เลยบัดนี้
เออ
เขียนใส่กระดาษอันสมุดไว้
ครับ
นี่คือพ้อ เอ๊ะ กระดาษเอลซีนี่ ก็เลยหาซะดิ หา มันบัดอัน มัน กระดาษมันปิดตัวเลขไว้หั่นนะกูเอางุ้มไว้อยู่ฝาบาตรหั่นนะ
ครับ
ก็เลยเอากระดาษ เอ้า มันคือกระดาษอยู่ในฝันแท้วะ ก็เลยเอาจับขึ้นมาปีนมาเบิ่ง เอามาเบิ่งแล้วตัวเดียวกันเลยไหม
โอ้
เลขไหม
ว้าย
กับหนึ่งเพิ่นว่า อันนั้น อันอยากรวยบ่ลาวว่า มวยอยากรวยแล้ว ผู้ใดจะบ่อยากรวยเนาะว่า คันรวยแล้วก็จะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตัวว่า ลาวเลยว่ามาจดเอาลาวว่า
ครับ
หกตัว ให้หกตัวไปเลยลาวว่า บ้านนี้ก็ปู่ลาวว่า โอ้ย หกตัวจะไปซื้อจังได๋ บ่มี
สร้างคนเลยว่างเนาะปู่
เออ สิไปหาซื้อจังได๋ล่ะ
สิไปหาไสติ
เนี่ย บ้านนี้เพิ่นเลยว่า เดี๋ยวเขาก็เข้ามาขายให้ลาวว่า ก็ยังว่ารออยู่นี่ เบิ่งว่าสิมีไผเข้ามาขายบ่
มีคนมาไป
บ่ทันได้มี
บ่ ว่าทันได้มีไผมาขายเลยเด้
หกตัวนั้นมีอะไรได้ปู่บัดนี้ หกตัวนั้น
มี 615
615
แม่น 622
622 พี่น้อง 615 622 เลขหกตัวครับ เนาะ
แม่น
สำหรับสองตัวล่าง ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ เพิ่นว่าแล้วก็บ่ต้องเอาขึ้นบนแล้วว่า
ผียายพรบอก
แม่น เราย้ำแล้วว่า เราว่าซื้อแม่พรเด้อ เราว่า
โอ้
ว่าซื้อแม่พรเลย
56 ล่างเม็ดเดียวพี่น้อง
เม็ดเดียว
ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปเห็น ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ค่ะ
เอาทั้งหกตัวทั้งสองตัวพี่น้อง บ่ต้องกลับใดๆ ทั้งสิ้น
นี่ล่ะก็ปู่เลยถามว่า ชั่วฮอดมื้อน่ะมันสิมีคนมาขายบ่ ลาวว่ามันสิมีคนเข้ามาขายให้อยู่ ลาวว่า
ค่ะ
อ๋อ ก็สิบ่ ผู้เคยเข้ามาก็สิบ่มาอยู่บ่ปู่
ไม่จักแล้ว ลางเทื่อเขาเจ้าก็บ่มา
เพิ่งจะออกไปเนาะ ปู่เนาะ ก็บ่
มันสิหลงมาก็บ่จักติ
เออ
ค่ะ
เอาพี่น้อง แคปหน้าจอจดๆ ครับผม เอาจะมาสรุปเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางรัฐบาลไทย
ปู่เด้นี่ เห็นหกตัวนี่ เขียนหกตัว
คือ
615 622 มีส่ำนี้พี่น้องที่ขึ้นกระดาน มี นี่ที่แอดมินเจี๊ยบเขียนสีน้ำเงิน นะ สีน้ำเงินนี่เป็นแนวทางของปู่ 507 เห็นบ่นี่พี่น้อง อันสีแดงๆ นี่ตัวกัน นี่แอดมินแยกให้เบิ่งอยู่ นะ
เห็นไหมพี่น้องเนาะ ก็เป็นเลขฝัน อยากรวยบ่ว่าซั่นเด้ อยากรวยออกมาหกตัวเลยพี่น้อง
นี่แหละ
ผีแม่พรมาให้หกตัว แต่ว่าล่างไม่ต้องกลับสองตัว
บ่ต้องกลับ แต่ว่าอย่าบอกตรงหลายนี่แหละ ทางช่องก็เลยหันขึ้น นี่ทางช่อง อันนี้เลขสูตร
ครับผม
ตรงกันอยู่แล้วพี่น้อง มันตรงกันอยู่แล้วนี่ ถ้าข้ารอแต่เลขสูตรของปู่อย่างเดียวก็คือ 256
ครับ
ตัดอยู่ในนี่แหละ มี 25 มี 26 มี 56 คือเก่า นะ อ่ะ พิจารณาดู
ครับผมเนาะ เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ